ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำ คลองโพ อำเภอแม่เปิล จังหวัดนครสวรรค์ครับ นี่ก็ล่วงเข้าสู่ เวลา จะหกโมงครึ่งฮะตอนช่วงเย็น ก็พา ท่าน ผู้มีเกียรติมาชม บรรยากาศดีๆครับ ยามเย็น ธรรมชาติสวยๆ แถวนี้เรียกว่าวัด ไม่แน่ใจนะชื่อวัดอะไร อยู่ด้านนี้ครับ เป็นวัดที่อยู่ริมอ่างเก็บน้ำ ที่นี่ครับ เป็นวัดป่านะ แล้วก็มีถนนคอนกรีตตรงนี้ เลียบอ่างเก็บน้ำ บรรยากาศดีเลยครับ ตอนนู้น ดวงอาทิตย์กำลังจะตก ก็มี เรือชาวประมงพื้นบ้าน ดวงอาทิตย์ครับ สียังกับ ไข่เค็มฮะ แดงส้มๆกำลังจะตก หลังภูเขา นะครับ แถวนั้นน่าจะเป็น เขาแม่กะสีครับ ดวงอาทิตย์กำลังตกครับ ก็เป็น เป็นห้วยนะครับมีเขื่อน อยู่ด้านโน้นนะครับ เขื่อนคลองโพ ยาวเลยครับ แล้วตรงจุดนั้นก็ เป็นที่ตั้งของ ตัวอำเภอแม่เปิล อากาศดีมากครับลมพัดเย็นสบาย น้ำก็เต็มอ่างเก็บน้ำเลย ขับรถมาจาก ตัวเมืองนครสวรรค์ ตั้งแต่สี่โมงเย็นนะครับ ก็เกือบเกือบสองชั่วโมงเหมือนกันถึงจุดนี้ ไกลอยู่นะฮะ พระอาทิตย์ตกไปแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่มา เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ